นี่เต็มกระป๋องแล้ว สวยมาก โอ้ยดูจ้ะ ดกมากเลยอ่ะ โอ้ย มาแล้วจ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดูพี่น้องเอ้ย มาดูด้วยกัน ดกดกลูกใหญ่ๆจ้ะ ดกดกลูกใหญ่ๆ โอ้ย เดี๋ยวต้องรีบเก็บก่อน หรือว่าเดี๋ยวค่อยมาเก็บ เนาะ เก็บแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวป้าย่าจะไปธุระ <laughs> ธุระในป่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแตกแตก โอ้ยพี่น้อง โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
โอ้ยดูจ้ะ ดกมากเลยอ่ะ ป้าย่าเก็บแล้วเด้อ ดกมากพี่น้อง ของฟรีนะเนี่ย มันขึ้นเองจ้ะ แล้วมันได้ปุ๋ยดี อุ้ยหัก โอ้ย ขอโทษ หักอ่ะ โอ้หัก สงสารจัง เป็นปุ๋ย ต้องระวังระวังเนาะ ค่อยเก็บ มันคงหนักอ่ะ มันดกมาก ดูจ้ะ อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย เสียดาย อุ๊บ เมืองที่ป้าย่าอยู่อ่ะ มันไม่มีแบบเป็นสวนเป็นป่าเหมือนเมืองอื่นเขานะจ๊ะ แบบว่า ไปเก็บอ่ะ อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เห็นไหม อยากให้เห็น อุ้ย อุ้ยอ่ะนี่ก็หัก โอ้ย โอ้ยหักหัก โอ้ ลูกใหญ่ๆ โอ้ มันหัก เสียดาย นี่โอ้ยโอ้ย ดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ดกจ้ะพี่น้องเอ้ย กระป๋องมาจะเต็มแล้ว
นี่ย่าแกก็ไม่มาเก็บเนาะ โอ้ยนกกิน แย่งนกกินจากป้าเนี่ยเห็นไหม มีความสุขโอ้ยมันร่วงหมดพี่น้องเอ้ยมันร่วงเยอะๆเพราะมันแก่งอมแล้วไง
นี่เต็มกระป๋องแล้ว สวยมาก อันนี้คือ แบล็คเคอเรนต์นะจ๊ะ ยังไม่แก่เนาะ ดำๆนะจ๊ะ ลูกดำๆดกอยู่จ้ะ นี่มะยมฝรั่งนะที่เขาเรียกเนาะ ลูกมันอยู่ไหน อุ๊บ นี่ ไม่ดกจ้ะ หวานแล้วจ้ะ หวาน สีดำๆดกจ้ะแต่ว่ายังไม่โตยังไม่เต็มที่อีกสักเดือนหนึ่งนะ ได้เต็มกระป๋องเลยดีใจจัง <laughs> ลูกใหญ่ด้วย ลูกใหญ่สวยงาม อ้ายมามา เดี๋ยว
Hva har du plukket?
Bringebær
Bringebær?
ja
Hvor har du funnet de?
Da
Der borti? Og eller
ja så mye.
modne, altså.
Kan du in kamera?
Hæ?
<laughs> แม่ย่าเห็นมาเก็บ Bringebær
Ja.
Smake mamma.
Mm.
Da du bare ta den.
Mm.
Ja. Det er godt.
Åh,
Jeg så jeg
kjempegodt.
kommer med dette, og jeg gikk og ser, åh,
Mm. Mm.
mye.
Vi så på her om dagen, men da var de ikke modne.
แม่ย่า กิน
Vi så her en annen dag, og da var de ikke modne.
โอ้ det kommer nå mamma.
Ja, kommer fort.
Ja. เนาะเราถ่ายวิดีโอ <laughs> อันนี้ริบให้ดูแล้วนะ แม่ย่าเอาตะข่ายมากึง แล้วก็ ไม่ให้นกกินแต่อันนี้มันเปรี้ยว เนี่ยหวาน แต่ก็
Mm.
ไปแล้วนะจ้าบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายมาม่า
Bye.
<laughs>